โรตีที่ฉ่ำขนาดนี้เป็นของคุณนะครับ นี่คือร้านโรตีที่หลินยกให้เป็นที่สุดของปีนี้สำหรับหลินเลย โรตียามีนะอยู่ที่คลังพลาซ่าจังหวัดโคราช First Impression สำหรับร้านนี้นะคะ ก็คือเป็นร้านโรตีที่มีเมนูค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ ในร้านของเขาเนี่ยเวลาทำอะไรก็ดูสะอาดสะอ้านไปหมด ดูน้ำมันพี่เขาดีใสเลยเห็นปะเขาจะฟาดแป้งนวดแป้งกันใหม่ๆที่หน้าร้านแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเมนูโรตีและมัตตบะ ต้องบอกก่อนว่าปกติหลินก็ไม่ค่อยไปกินมัตตบะที่ไหนนะ แต่พอมาลองของที่เนี่ยอร่อยมากจริง คือแป้งเขามันมีน้ำมันอะแต่ว่ามันไม่ได้เลี่ยนมาก แล้วก็ตัวน้ำจิ้มเขาอะอร่อยมาก เนี่ยดูเครื่องเขาดีแบบน่ากินมากอะน้ำจิ้มนี่จะคล้ายๆอาจาดนะคะ แล้วก็ข้างในมัตตบะจะมีไส้ อีกอันที่หลินแนะนำให้ทุกคนสั่งนะ จะเป็นเมนูโรตี เมนูนี้เหมาะกับคนที่ชอบกินหวานเท่านั้น ก็มันมีทั้งแป้งทั้งฝอยทอง นมข้นหวาน ซอสช็อกโกแลตโปะกล้วยลงไปอีก คือเห็นป้ายหน้าร้านแล้วรู้สึกถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูก ชื่อเมนูโรตีกลมกล้วยภูเขาไฟช็อกอันละ 75 บาทไปลองกันได้นะ